ครับเจอกับเมนูมื้อนี้ครับ Luk Esan กับนายออนทัวร์ กับข้าวกินข้าวแลงนำกันอีกแล้วครับมื้อนี้ผมสิเฮ็ด ข้าวผัดครับพอดีมีข้าวเย็นในตู้เย็นไว้โดนแล้ว
เขาว่า
ข้าวผัดหมู ใส่กับคะน้าแล้วก็มะเขือเทศ กับเมนูพี่นายครับ เพื่อนนายที่มีต้มเส้น
ต้มเส้น ใส่ตีนไก่เว้ย
ใส่โครงไก่
โครงไก่
โครงไก่ อันนี้ตีนไก่ มีเจียวกระเทียมครับมีเลือดหมูครับ รอชมรอชมเส้นสองถุง
รอส้มรอส้มเส้นสองถุงมาเลย
เส้นถุงละ15 บาท
โล15
อันนี้70ตีนไก่
70
อันนี้โครง25
สูง25งบประมาณ100 กว่าบาท
อันนี้ลูกชิ้น บรรยากาศครับโอ้ถือขี้มูกเกลือดเรียบร้อยแล้วมื้อนี้
เป็นมัดเป็นมัด เรียบร้อย
เป๊กเป๊ก
เนาะ
ครับ
ไปก่อน
เดี๋ยวหั่น
อย่าดอง
บรรยากาศตอนนี้ครับให้มันเล็กน้อย น้ำน้ำน้ำ
กูพอกินเลยกู เจ็ดแล้วกัน
อย่าอิ่มหรอบอก น้องแอบกินทอดลูกชิ้นว่าอิ่มแล้วโอ้ย รอชิมผัดเข่าอยู่น้องแอ
กิน
เออ เดี๋ยวผมหั่นหมูต่อ
บัวดิ
ยังมาใส่เนี่ยหมด
เนี่ย
ใส่เนื้อหมูเนี่ย
โอ้ยตายอีกแล้ว
อิหยังนี่ หืม ปวดเหี่ยว
มาดูข้างหน้าใส่
อิหยัง กล้วย
นี่ไหมได้กี่ไหม นั่นเดี๋ยวรถมีบ่
เอามาโรดผักซี่อันไหนมีผักอันไหนใส่โรดหัวเรา ใส่กระเทียมอยู่บ่
บ่
บ่ทุบใส่หน่อยมันบ่หอมบ่
นี่ดิ เกี่ยวเทียม
โอ้โหมันปรุงเนาะ ซุปมันเห็นนัวๆ
ขี่จักรยาน
ต้มเส้นแบบบ้านๆแม่นบ่
จักรยาน
แซ่บ
นัวอยู่แล้วนัวอยู่แล้ว ใจเลย
รสดีตำลงไปนัวของตัว
เออ นี่ล่ะ
อหย่างบัดทีนี้อยู่ดีคือฝงลงซั่น
โอ้
แม่นรถเอง
น้องแอไหมจักเฮ็ดจังไดลูกเลย
เสียงเงียบมาแล้ว
แกจังออกมาซิมจังหน่อยย่อยก่อนไป
เพื่อนใจแบบเพื่อนแอ
โอ้ยเบิดก่อนยังไงเดี๋ยวเราเบิ่งตอนผัดครับเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว ครับ
ใหม่ก่อน น้ำมันนะ
ไม่บอก ผัดเขาครับ Luk Esan กันครับสิปรุงเองเลย เกี่ยวเทียมก่อน ตามด้วยเนื้อหมูเลย มืดจักหน่อยครับมันปิดไฟก่อน โอ้หลายคนสั่งขี้มุกเกือบๆเว้ย มีผัดแบบแห้งๆเลยผัดเขาแห้งแซ่บ มันเป็นเม็ดๆแห้งๆ บ่มักแบบ เละๆ หมูสุกดีแล้ว ใส่ไข่ลงไปครับรับรองแซ่บ ถ้าเป็นเตาถ่าน ผิงไฟบ่ได้ ครับมาเบิ่งเครื่องมันก่อน สุกนี่ก็เติมไข่ลงไปครับแล้วก็ใส่ข้าว แล้วก็ตามด้วยนี่ครับผักต่างๆ ปิดท้ายด้วยผักหอม เดี๋ยวผัดหมูสุกก่อนค่อยเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ใส่ไข่ครับวันที่หนึ่งขั้นตอนต่อมา แต่ว่าแบ่งๆอันนี้ออกมาไว้ ขอบกระทะครับบ่ต้องตักออกเฮ็ดบ่เป็นก็ตักออกก็ได้ครับ จังไง ใส่ลงไป สองฟองพอ ตอนนี้ไข่พอสุกๆครับบ่ต้องสุกหลาย น้ำมันบ่พอก็เติมน้ำมันลงไปครับ เพราะกระทะเขาทอดลูกชิ้นมาเมื่อกี้มันติดกระทะ เพิ่มฟืนไปนำ มันมุนๆเลย เอาไปใส่เขาไหมครับ ข้าวเย็น เขาเป็นช่วงนี้เนาะที่นี่
หมดบ่
โอ้
แม่นบ่
ไปทางเขาละ เออ เอาไว้โดนจากเสียจังหน่อย เอาได้อยู่บ้านระบุด ตอนที่บ่เป็นเม็ด
<laughs>
ว่าสิกินแบบเป็นเม็ดอยู่ เขาใส่ตู้เย็นไว้โดนโพด ผัดข้าวให้มันหอมครับ ที่นี่ให้มันไหม้ ถ้าควรน่ะเข้าตาพอควรที่นี่ โอ้
เข้าตากรรมการเลยครับ ควร
เนี่ย กระทะหน่อยลงไปทันทีเลยบ่ คนก็บ่ได้
มันไปแห้งเลย
ตั้งติดกระทะ คือติดคักทุกคน
เฮ้ย หนักกลางอีกเลย
ที่ได้ซดน้ำโกโก้ ต้มเส้นนี่ละ
อีกนะ
ผัดข้าวให้มันหอมๆ ก่อน ขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเบิ่งเตาไฟครับ เตาถ่าน กระทะก็บ่ฮ้อน แนวใด มีกุ้งมาใส่นี่ โอ้ย คัก เย็นๆ ครับ เฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวฮ้อนมันก็แซ่บ แล้วข้าวมันบ่เป็นเม็ด แต่ลิ้วก็บ่ดีแต่ลิ้วก็เลย แต่ลิ้วคออ่อนแอแลแอแลอยู่หมอน
นะ
โอ้
ท่าบ่
แต่ลิ้ว
อยู่นี่
แข็งแข็งมาให้โอ้บ่ ครับพี่ตัวนั้นบ้า
เดี๋ยวมันมีเหรอมีสำหรับนี้
ผักไว้นะ
ไปไง นี่บ่ บ่ใช่หรอบ่
ใส่ผักก่อน ใส่คะน้าลงไปครับ
ปัดเลย อ้วนคิว
ใส่ผงที่หลังก่อน โอ้เป็นผัดผักดอกที่นี่ คะน้ามาตลาดใหม่ๆครับได้ถึงซื้อมา ข้าวเขือเทศ
ใส่เลยเลย
เอาไปเลย
มีจกไว้ตามตัวปะ
ผู้บอก
เอาเรื่องเลย
เอาไหมเอาไหมนี่
แต่หาไปเองเลย
มันเละ
ติดเขาแล้ว
บอก
พัดรถพัดรถ ไม่ใส่เลย
ตำทั่วกินกับหยังนี่ ลูกชิ้นบ่
ฮะ
กับลูกชิ้นบ่
ไป
ตำบักทั่วสิกินกับหยัง
เอาแล้วแกอยาก
เดี๋ยวมือนางปิ้งซื้อซี่โครงหมูมาปิ้งหมักสูตรยายตึงน่ะกินกับตำบักทั่วแซ่บคัก ครับเริ่มเป็นเม็ดแล้ว แซ่บแน่นอนครับสูตรนี้ผัดตามได้ ช่วงเวลาที่รอคอยครับปรุงรส อาจจะใส่หยังแหน่ โอ้คนยากเลยก็หากระทะใหม่มาไว้เด้อประเทศนี้ ได้ลองสิ บางคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเฮ้ยคนก็บ่ไปตาม ถ้าใหญ่กว่านี้สิดีอยู่ ปรุงรสครับ เนี่ยน้ำตาลไป แม่น น้ำตาลครับ พอ ซอสหอยน้อยๆครับไม่ต้องใช้หลาย เดี๋ยวมันจะให้เขาแชะ
แล้วก็ยาวไปเลย
อันนี้ผงชูรส พอครับ อันนี้ผงปรุงรสครับรสดี นิดหน่อย ซีอิ๊วขาว โอ้เลย ซีอิ๊วดำ ตามด้วยแม็กกี้ครับมีกับใส่บ่มีกับว่าใส่ครับ บ่มีซอสฝาเขียว ยามพ้นเนี่ยทรมาน <laughs> พอดีพ้นได้เฮ้ย เขาก็โอ้เละ
พ่อผมหาไม่ง่ายแล้ว
ไอ้ตัด หวด
มันได้กินนี่เนาะ
เล่นแหละน้องแอออกมาแล้วไปกินนี่หยังวะน้องแอน
คนดู เละไปเลย
เฮ้ยเละเลยล่ะ
เขามันเละ เขามันความหมายมันแตกเม็ดเบิดแล้วเนาะพุยมันแห้ง สอนมาซิม
ลง กินไหม
นี่ก่อน
เฮ้ยครับ
มาไหม น้องแอร์จะมาซิมให้แล้วว่ะที่นี่ เก่านาที ชิมกันครับ ผัดใส่ผักคะน้ามะเขือเทศ แค่นี้แซ่บ
อุ้ยเหนียวจัง
ร้านข้าวตัง เนี่ย
ข้าวตังที่เนี่ยเดี๋ยวว่าทานข้าวตัง
ไปเลย
ก่อนครับ ยอด
เดี๋ยว
เอาคนให้มันแห้งอีกหน่อยก่อน ก็ต้องปรุงเพิ่มนะครับ เป๊ะ รสชาติก็เสียแต่เขาบ่เป็นเม็ด ผาดเลย
กินอันนั้นไปแล้ว
เสียงผู้ใดวะเสียงน้องแอ๋ว่าได้เวลาชิมหรอวะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวลุงชิมอีกกัน เออรอเลยเอาซ่อนไว้นะ เฮ้ยคุณเดียว อ่ะกิน
เครื่อง
ร้อนๆต้องเป่าเด้อน้องแอ๋บ่เป่าลวกปากเด้อ ผัดเข่าเละตุ่มเป๊ะ
พ่อเดี๋ยวหนูชิมก่อน เหงื่อแตกเลยอยู่ในไฟ
โอ้ยห่อนเนาะ จับมาก พอแล้ว หิวแล้ว นะครับหน้าตา เดี๋ยวให้ดูให้เบิ่ง
โทรศัพท์พ่อง่ายแล้วก็
บ่
จะมีหากผักชีครับ
ไปถ่ายคลิปลงหน้าพ่อก็เลยอันร้อยเอาไปลง YouTube อยากอายอาสัตว์เลย
มี ลูกชิ้น เส้น สองห่อครับ อันนี้เราจะโรยหน้าตอนสุกครับ แล้วมี
อุ้ยเส้น
เลือด เลือดไก่ครับ แล้วมีโครงไก่
จากตู้แซ่มันบ่
แล้วตีนไก่ครับมื้อนี้ นี่ครับเครื่องปรุง หลายอย่างครับ
มีซีอิ๊วหวานๆจังสีดำงาม
มี
น้ำเลี้ยงหุ้ย
อะไรครับใส่ได้ไป
โอ้ย
ต้มเส้นแซ่บไปแล้ว
ผงนะ
เพื่อนนายเฮ็ดกินดูครับเลยอยากชิมฝีมือเบิ่ง
แสบอยู่
แต่ว่าสิทำคลิปผมอยู่แล้วแต่ว่า เพื่อน Luk Esan เพิ่นอยาก กินนะ
อยากชิมฝีมือ นี่ต้องแอบเอาพริกใส่จังซี่ ถึงใจแน่นอนมาที่เผ็ดแน่นอน
โอ้ ยไปกินหมอนยาวน้ำลายไหล
พอดีน้ำเดือดพอดีครับ พอดี
ชิมเร็ว
อุ้ย ควัน
ใส่ยังไงเพื่อนเดี๋ยวชิมคำหนึ่งก่อน
มาเลย
อุ้ยสั่น
มือสั่น ม่วนก็จับ
ได้เวลาชิม ผัดหมูใส่คะน้า
อ้ายไปแล้ว ทำไมรถสีแดงเลยนะ
พริกเยอะๆเลยครับสูตรผม
เอ็นยอง อามาเซโย อยากกินกรอบๆนะ อยากกินน้ำ
เอาความหินพี่ ไปแล้วคน
เขาคนโอ้
ลองของไปก่อนครับ เอาชิมต้มเส้นก่อน เราเลยเขาเบิดมือมือใส่กวากสองอัน บ่ไหว โอ้พริกเผ็ดตัวนี้
สุดยอดเลย
กินข้าวนะสิ
ตามด้วยต้นหอมเข้ากันครับ ของแอร์ที่มันบอก
อืม
ต้องบีบบักนาวลงเดี๋ยวมันจะเข้ากันกินกับข้าวผัด จะหอม
เค็ม
คำนี้ยังบิ๊ก เราชิมต้มเส้นครับ
ออกในกล่องโมหัวแต่โอ้